สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมพาทุกท่านมาชม รถยนต์ Honda CRV คันนี้รุ่นเทอร์โบ E2 Wheel นะคะ สีขาวแพลทินัม ราคา 1,431,000 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เดินทางมาดูรถที่โชว์รูม เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ ติดตามชมคลิปรีวิว การรีวิวรถ Honda ของเมย์จากช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็มาดูรถที่โชว์รูมนะคะ จากนั้นก็ทำการโอนจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ คันนี้ซื้อในเงื่อนไขเงินสดนะคะ เมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งตามข้อตกลงที่ให้ไว้ในใบเสนอราคาค่ะ สำหรับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเมย์พาไปชมกันนะคะ ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อสำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่น สามารถติดต่อซื้อกับเมย์ได้นะคะ โดยการทักมาทางเพจ Facebook นะคะ พิมพ์ค้นหาชื่อเมย์ได้เลยค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะ และอีกหนึ่งเพจค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน ทั้ง2เพจนะคะ เมย์ตอบแชทเอง ไม่มีแอดมิน หรือท่านใดสะดวกติดต่อกับเมย์ทางไลน์นะคะ สามารถกดค้นหาจากไลน์ ID 0910477704 ค่ะ กดค้นหาจาก ID นะคะ จากนั้นสามารถพิมพ์ข้อความหาเมย์ได้เลยค่ะ สนใจรถยนต์ Honda รุ่นไหน สีอะไร ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์หากต้องการจัดไฟแนนซ์อยากจะดาวเท่าไหร่ แจ้งความต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ ลูกค้าก็สามารถพิจารณานะคะ จากใบเสนอราคาของเมย์ได้เลย ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ หลังการโอนจองนะคะ ลูกค้าสามารถส่งสลิปการโอน บัตรประชาชนและก็เบอร์โทรศัพท์ เข้ามาทางแชทที่เราคุยกันได้เลย เมย์ให้การเงินออกใบเสร็จให้นะคะหากลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ กรณีซื้อสดนะคะ ก็สามารถกำหนดวันรับรถได้เลย หากมีรถอยู่ในสต็อกนะคะ เมย์สามารถเบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งให้ได้เลยค่ะ เช่นเดียวกับคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเมย์พาชมกันค่ะ เริ่มต้นกันนะคะสำหรับรถยนต์ Honda CRV คันนี้เป็นรุ่นเทอร์โบค่ะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ เป็นเครื่องเบนซินค่ะ สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 E20 และสูงสุดถึง E85 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบที่สามารถเติม E85 ได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M CM Plus ค่ะ ลูกค้าของเมย์เลือกบานหน้า 40% และรอบคัน 60% ค่ะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus นะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกที่มีความมืดความดำอยู่ภายนอกนะคะ แต่ว่าภายในใสเคลียร์ค่ะ ขับง่ายสบายตา ปกป้อง UV ได้สูงสุดถึง 99% และกันความร้อนได้ดีมากๆค่ะ ภายในนะคะ บานหน้า 40% รอบคัน 60% ค่ะ ใสเคลียร์แบบนี้เลยนะคะ ขับง่ายสบายตา ภายนอกจะเป็นฟิล์มเซรามิกดำแบบนี้ค่ะ เมย์มีให้เลือก 40% 60% และ 80% นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ อยากให้ติดตั้งบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งเมย์ได้เลยนะคะ ฟิล์มเซรามิก 3M CM Plus นะคะ ติดตั้งที่ศูนย์ Honda โดยช่างฟิล์มของ 3M นะคะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ปกป้อง UV ได้สูงสุดถึง 99% นะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังมีเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ น้ำยาของ 3M แพ็กเกจรับประกันให้ 3 ปี แพ็กเกจมีทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ในแต่ละครั้งค่ะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้นะคะ ที่ศูนย์ที่นี่โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวัน หรือบริษัทในเครืออุบลพันทองค่ะ ซึ่งมีอยู่ในโซนอีสานนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษค่ะ สะดวกเข้าที่ไหนก็สามารถเข้ารับบริการเคลือบเซรามิกได้เลยนะคะ ในแต่ละครั้งจะมีระยะเวลาในการทำประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ แนะนำให้นัดหมายก่อนเข้ารับบริการล่วงหน้า และมีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งค่ะ ในครั้งแรกเมย์ทำให้เลยนะคะ 1 ครั้ง ไม่มีค่าบริการและไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ พอทำเคลือบเซรามิกแล้วนะคะ รถก็จะเงาวิบวับนะคะ เป็นรอยได้ยาก ล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังทำพ่นกันสนิมด้วยค่ะ น้ำยาพ่นกันสนิมนะคะ ช่างก็จะพ่นบริเวณใต้ท้องรถนะคะ ในจุดที่เป็นเหล็กทุกจุด ป้องกันการเกิดสนิมค่ะ แพ็กเกจรับประกัน 7 ปี แพ็กเกจมีทั้งหมด 14 ครั้งนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ แต่ละครั้งนะคะ กลับเข้ามารับบริการพ่นกันสนิมที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ ที่นี่และบริษัทในเครืออุบลพันทองค่ะ มีค่าบริการ 482 บาทต่อครั้งนะคะ ครั้งแรกเมย์ทำให้เลย ไม่ตัดแพ็กเกจและไม่มีค่าบริการนะคะ เจอกันทุก 6 เดือนสำหรับการเคลือบเซรามิกและการพ่นกันสนิมค่ะ ในส่วนของการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะเช็คระยะทุก 6 เดือนหรือจนกว่าจะมีการแจ้งเตือนที่มาตรวัดนะคะลูกค้าสามารถเข้ารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะได้เลยที่ศูนย์บริการ Honda ทุกสาขาทั่วประเทศใกล้ที่ไหนก็เข้าได้เลยหรืออยากจะเข้ารับบริการที่โคราชก็สามารถ แจ้งเมย์ได้นะคะเมย์ลงนัดให้ก็เข้ารับบริการได้ตามวันเวลาที่นัดหมายได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดขอบโครเมียมค่ะสำหรับคิ้วกันสาดนะคะช่าง Honda ก็จะทำการติดตั้งให้บริเวณขอบประตูด้านบนทั้ง4ประตูนะคะ คิ้วกันสาดนอกจากจะติดตั้งเพื่อความสวยงามแล้วนะคะยังมีประโยชน์ด้วยค่ะเวลาที่จอดรถตากแดดนะคะลูกค้าสามารถลดกระจกลงมานิดนึงนะคะให้อยู่ในระยะของคิ้วกันสาดเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารและหากมีฝนตกนะคะก็จะไม่กระเด็นเข้าตัวรถหรือมีฝุ่นก็จะไม่ปลิวเข้าตัวรถค่ะ สวยแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคิ้วกันสาดและเป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแท้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะคันนี้ติดตั้งบันไดข้างค่ะเป็นของแท้นะคะชิ้นงานเป็นสีเงินค่ะมีตัวกันลื่นเวลาเหยียบให้ด้วยนะคะเป็นสีดำติดที่ด้านข้างของประตูทั้งสองฝั่งค่ะเวลาติดตั้งนะคะ ก็จะไม่ล้นออกมาถ้ามองจากด้านข้างของตัวรถ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะแต่เวลาเปิดใช้งานค่ะ ลูกค้าสามารถเหยียบบันไดข้างแล้วก็ก้าวขึ้นรถได้เลยนะคะเพื่อ ลดระยะการก้าวให้สั้นลงนะคะขึ้นรถได้ง่ายขึ้นค่ะสะดวกสบายนะคะ ติดให้ทั้งสองฝั่งของตัวรถนะคะสำหรับบันไดข้างค่ะ นอกจากนี้นะคะด้านหลังของคันนี้เมย์ติดตั้ง เซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดด้วยนะคะทำสีเดียวกับตัวรถตำแหน่งการติดตั้งเซ็นเซอร์คันนี้นะคะอยู่ตรงสีดำเซ็นเซอร์ก็จะทำเป็นสีดำนะคะติดตั้งให้2จุดตรงนี้ค่ะเซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R จะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเวลาที่เซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางด้านหลังหรือจับวัตถุด้านหลังได้นะคะยิ่งใกล้ยิ่งร้องถี่เรื่อยๆทำให้ลูกค้าสามารถระมัดระวังนะคะแตะเบรกหรือว่าหยุดรถได้ทันเวลามีสิ่งกีดขวางด้านหลังช่วยลดอุบัติเหตุจากการชนด้านหลังได้ด้วยนะคะ สำหรับประตูด้านหลังนะคะประตูท้ายตำแหน่งการเปิดจะอยู่ใต้โลโก้ Honda ประตูด้านหลังหรือว่าฝากระโปรงท้ายจะเปิดแบบไฟฟ้านะคะ กด1ครั้งหลังเสียงสัญญาณตี๊ดนะคะประตูด้านหลังก็จะเปิดให้แบบนี้ค่ะ คันนี้ติดตั้งแผ่นกั้นห้องสัมภาระท้ายนะคะไม่ใช้งานก็พับเก็บได้ค่ะ มีหมอนรองคอหมอนผ้าห่มนวมหุ้มเบลต์กระบะถาดท้าย มีแผ่นกันรอยพนักพิงหลังให้ด้วยนะคะ ในรุ่นที่เป็นเทอร์โบนะคะก็จะมีล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือมาให้ ล้ออะไหล่จะเป็นล้อแม็กนะคะ จัดเก็บอยู่ภายในรถค่ะ มีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะคะเป็นแสงสีขาว สองฝั่งเลยค่ะทางด้านซ้ายด้านขวา สะดวกสบายเวลาหยิบจับของเวลากลางคืนนะคะแล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ 1 ตำแหน่งค่ะ ในรุ่น E นะคะจะไม่มีหลังคาซันรูฟค่ะเป็นรุ่นเดียวนะคะที่ไม่มีซันรูฟค่ะ นอกจากนี้นะคะคันนี้ยังติดตั้งแผ่นกันรอยขอบห้องสัมภาระท้ายค่ะ เป็นโครเมียมนะคะเวลายกของขึ้นลงก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ค่ะ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะติดตั้งโดยช่าง Honda แล้วก็เป็นของแท้ค่ะ สำหรับ ฝากระโปรงท้ายนะคะสามารถปรับระดับความสูงได้ลูกค้าสามารถเปิดแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย จากนั้นบันทึกนะคะโดยการกดปุ่มที่เป็นรูปรถฝากระโปรงท้ายเปิดค้างไว้ค่ะ หลังเสียงสัญญาณติ๊ดๆ2ครั้งปล่อยมือได้เลยนะคะ เวลาเปิดครั้งถัดไปนะคะก็จะอยู่ในระดับที่ลูกค้าบันทึกเอาไว้ค่ะ สำหรับปุ่มนี้นะคะเวลาเปิดแล้วเราต้องการหยิบของและต้องการให้ประตูด้านหลังปิดเองนะคะก็ กดปุ่มนี้ให้มีไฟสีเขียวทำงานนะคะจากนั้นสามารถหยิบของออกมาได้เลยแล้วก็เดินออกห่างจากตัวรถนะคะ เมื่อเดินห่างออกจากตัวรถนะคะประตูด้านหลังก็จะปิดให้เองอำนวยความสะดวกนะคะเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานค่ะ สำหรับล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอยหรือว่าล้อแม็กสีเงินนะคะเป็นแบบน็อต5รูค่ะ ขนาดของยางนะคะ 235/60 R18 ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ประตูด้านหลังฝั่งผู้โดยสารก็เปิดได้กว้างนะคะตั้งฉากแบบนี้เลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะด้านซ้ายด้านขวาเปิดได้กว้างแบบนี้ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ เบาะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพับได้ด้วยนะคะตำแหน่งการพับอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าบีบได้เลย หลังจากการบีบนะคะเบาะก็จะพับลงมา ปรับเป็นพื้นที่วางของได้ค่ะสามารถวางของบนหลังเบาะได้เลยตัวนี้จะเป็นตัวกันรอยนะคะสามารถ รับน้ำหนักได้ ในรุ่นนี้นะคะปรับพับเบาะได้ง่ายกว่า CRV ที่ผ่านมาทุกรุ่นนะคะใช้ง่ายสะดวกสบายมาก เมย์ใช้แค่มือเดียวนะคะในการพับบีบตรงนี้ได้เลย ปึ๊บ พอบีบปุ๊บเขาก็จะพับลงมาให้เลยเพิ่มพื้นที่การวางสิ่งของได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะคะ ไฟหลังคาด้านบนก็จะเปิดปิดแบบสัมผัสนะคะ เป็นแบบ LED ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ คันนี้เมย์ติดตั้งคิ้วบันไดแบบ LED นะคะหรือว่า scuff plate จะมีไฟให้คู่หน้าค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาก้าวขึ้นก้าวลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบมีไฟสำหรับคู่หน้าค่ะมีคำว่า CRV กลางคืนจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็คันนี้เมย์ติดตั้ง ไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยแสงเป็นแสงสีขาวแบบนี้ค่ะมีผ้ายางปูพื้นนะคะส่วนด้านล่างจะเป็นพรม เป็นอุปกรณ์ของแท้นะคะจาก Honda ค่ะ โทนภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำค่ะเบาะหนังสีดำพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำค่ะ มีพนักเท้าแขนนะคะหุ้มหนังเป็นกล่องเก็บของค่ะ ถุงลมนิรภัยนะคะมีทั้งหมด8ตำแหน่งด้วยกันค่ะอยู่ที่เบาะคู่หน้าซ้ายขวานะคะ อยู่ที่พวงมาลัยฝั่งผู้ขับขี่คอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารม่านถุงลมด้านซ้ายและด้านขวาและที่เหนือเข่าคู่หน้านะคะรวม8จุดด้วยกันค่ะ ด้านข้างนะคะที่กระจกมองข้างด้านซ้ายก็จะมีกล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะคะหรือว่าเลนวอชค่ะเวลากดไฟเลี้ยวซ้ายภาพจากกล้องนะคะก็จะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงทำให้ลูกค้าสามารถมองเห็นมุมอับสายตาด้านซ้ายนะคะเช่นรถจักรยานยนต์นะคะเวลาเปลี่ยนเลนก็สามารถ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับกุญแจรีโมทนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มีปุ่มล็อกนะคะ เวลาล็อกนะคะ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้ อัตโนมัติเลยค่ะ ปลดล็อกค่ะ กดจากรีโมทได้เลย1ครั้ง กระจกมองข้างกางออกให้ค่ะ แล้วก็จะมีเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ กดค้างค่ะปุ่มนี้ กดปิดเช่นเดียวกันค่ะ กดค้าง และอีกหนึ่งปุ่มนะคะ ที่เป็นรูปลูกศรเป็นปุ่มโฮค่ะ เอาไว้สตาร์ทเครื่องยนต์จากกุญแจรีโมทเพื่อให้ห้องโดยสารเปิด ปรับอากาศนะคะ เปิดแอร์รอระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปที่รถค่ะ ขั้นตอนการกดสตาร์ทจากรีโมทนะคะหนึ่งเลยรถจะต้องล็อกอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้ากดล็อกอีกหนึ่งครั้ง และตามด้วยปุ่มลูกศรค้างไว้ค่ะ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะคะ ระหว่างที่กำลังเดินไปที่รถ รถก็จะเย็นฉ่ำรอเราเลยค่ะ สตาร์ทให้ครั้งละประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจาก 10 นาทีหากลูกค้าไม่เดินมาที่รถนะคะ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะคะ แล้วก็ เวลาลูกค้ามาถึงที่รถก่อน 10 นาที รถยังไม่ดับลูกค้าสามารถดับเครื่องได้ค่ะ โดยการกดปุ่มโฮค้างไว้ค่ะ เครื่องยนต์ก็จะทำการดับให้นะคะ การสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร ระหว่างที่เรากำลังเดินไปที่รถไม่สามารถขับออกไปได้นะคะ การสตาร์ทรถที่จะขับก็คือต้องสตาร์ทจากตัวรถค่ะ วิธีการปลดล็อกนะคะที่สะดวกสบายแบบไม่ต้องกดจากกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทเราแค่พกเอาไว้ เดินมาใกล้ๆรถก็เอามือสวมได้เลย รถก็จะปลดล็อกให้ค่ะ ก็สามารถเข้าไป ในรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็ พอนั่งเบาะแล้วก็สามารถปรับบันทึกที่นั่งคนขับได้ด้วยนะคะ มี Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่ง เบาะเป็นการปรับแบบไฟฟ้านะคะ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารค่ะ การสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ วิธีก็คือเหยียบแป้นเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ กด 1 ครั้ง ปล่อยมือได้เลย พอเราสตาร์ทรถตำแหน่งเบาะก็จะเลื่อนมาในตำแหน่งที่เราบันทึกเอาไว้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังจับถนัดมือค่ะ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เมนูสำหรับการตั้งค่าต่างๆนะคะ บนพวงมาลัยสามารถกดเลือก เลื่อนการใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นระบบล็อกความเร็วค่ะ คันนี้นะคะก็ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะคะของ Modulo ค่ะ มี memory ให้ด้วยนะคะ 32 จิก เวลาสตาร์ทรถนะคะ ไฟสีส้มทำงานแบบนี้นะคะ กล้องก็จะทำการบันทึกค่ะ เอาไว้เป็นหลักฐานเป็นพยานสำหรับการขับขี่นะคะ หากต้องการไฟล์วิดีโอจากหน้า คลิปนี้นะคะ ก็สามารถถอด memory ไปใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ได้ หรือสามารถโหลดแอปพลิเคชัน DVR Link นะคะ เพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็โหลดคลิปมาไว้ในโทรศัพท์มือถือง่ายต่อการใช้งานค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาพร้อมกับ กล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ แล้วก็มีเสียงสัญญาณเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเวลาใกล้สิ่งกีดขวาง ปรับมุมมองได้ด้วยนะคะ มุมปกติ มุมสูงหรือมุมกว้าง กดเลือกใช้งานได้เลยค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ก็ใช้งานง่ายค่ะ กด on off เป็นเปิดปิดนะคะ หมุนขวาเป็นการเพิ่มความแรงของพัดลม หมุนด้านซ้ายลดความแรงของพัดลมค่ะ อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศา เพิ่มอุณหภูมิให้หมุนด้านขวานะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาค่ะ เอาไว้เปิดนะคะ อุ่นๆ เวลาหน้าหนาว แต่ถ้าอากาศร้อนนะคะ ก็ลดอุณหภูมิลงมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศา ซ้ายกับขวานะคะ เป็นการรวมอุณหภูมิ หากต้องการแยกอุณหภูมินะคะ กดไฟสีเขียวตรงนี้ออกไป ก็สามารถปรับเลื่อนได้เลย อุณหภูมิจะแยกกันได้นะคะสำหรับผู้โดยสารกับผู้ขับขี่ค่ะ หากมีฝ้าเกาะกระจกนะคะ ไล่ฝ้าหน้า หากมีฝ้าเกาะกระจกหลังไล่ฝ้าหลังกดใช้งานได้เลย ไม่มีก็กดปิดออกไปนะคะ AC on ลมแอร์เย็นปกติเย็นฉ่ำเลยค่ะ หากแอร์ไม่เย็นสังเกตว่าเป็น off อยู่หรือเปล่านะคะ ให้กดเป็น on อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา แต่หากต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามานะคะ ก็กดปิดไฟสีส้มตัวนี้ออกไปนะคะ แต่โดยปกติเวลาขับรถนะคะ เปิดแอร์ก็กดให้มีไฟสีส้มตัวนี้ทำงานนะคะ โหมดเป็นการเลือกทิศทางแอร์ค่ะ ต้องการให้ลมแอร์ออกด้านไหน ออกด้านหน้าอย่างเดียวตามรูปนะคะ ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หรือออกด้านหน้านะคะ ก็จะหมุนวนแบบนี้ กดที่โหมดได้เลย Max Cool ค่ะ ปุ่มนี้ใช้งานง่ายมาก แค่กดปุ่มเดียวแรงสุดเย็นสุดค่ะ ไฟสีเขียวทำงานแบบนี้นะคะ Max Cool ทำงาน อุณหภูมิจะลดต่ำสุดนะคะ พัดลมจะแรงสุด เอาไว้กดใช้เวลาตอนที่เราขึ้นรถมาใหม่ๆนะคะ รถอาจจะร้อน กด Max Cool เย็นฉ่ำค่ะ หรือหากต้องการให้ปรับเป็น auto กดปุ่มนี้ค่ะ ให้ auto มีไฟสีเขียวทำงาน เขาก็จะปรับให้อัตโนมัติ แต่ถ้าอยากปรับเองก็หมุนเองได้เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อ USB ช่องจ่ายไฟที่เป็นแบบ Type C และมี Wireless Charger นะคะ แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบตแบบไร้สายมา วางที่แท่นชาร์จได้เลย ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ว่าเวลาวางแล้วไฟสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟสีส้มทำการชาร์จอยู่นะคะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย เบรกมือไฟฟ้าใช้งานง่ายค่ะ เวลาจะใช้งานเอานิ้วดึงขึ้นมาแบบนี้ จะมีไฟสีแดงทำงานนะคะ แปลว่าเราใช้เบรกมืออยู่ หากต้องการปลดเบรกนะคะ เหยียบแป้นเบรกก่อนให้จมนะคะ แล้วก็กดลงค่ะ เป็นการปลดเบรกค่ะ Auto Brake Hold เป็นเบรกชั่วคราวไว้ใช้ในเมืองค่ะ คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็กดเบรกโฮได้เลย standby นะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ไปจอด รถหยุดนิ่งตรงไหนนะคะ ก็สามารถปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ ตำแหน่งเกียร์ยังคงอยู่ที่เกียร์เดินหน้าหรือว่าเกียร์ D นะคะ ลูกค้าสามารถพักเท้าได้เลย หากต้องการขับออกไปก็เหยียบคันเร่งได้เลย หากกดใช้เบรกโฮนะคะ ยกเลิกการใช้ก็กดปุ่มเดิมนะคะ ใช้ยกเลิกการใช้ตำแหน่งเดียวกันค่ะ คอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งนะคะ สะดวกสบายมากๆ มีพนักเท้าแขนนะคะ เป็นกล่องเก็บของ เป็นกล่องขนาดใหญ่ค่ะ ใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ด้านบนนะคะ หลังคาด้านบนเป็นสีเบจค่ะ มีที่ใส่แว่นตานะคะ สามารถนำแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดมาใส่ไว้ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ มีไฟอ่านแผนที่นะคะ เป็น LED แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเปิดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เปิดตลอดเวลา หรือจะปิด หรือจะเปิดไว้ตรงกลางค่ะ เพื่อเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ ไฟก็จะติดให้แบบนี้ค่ะ เวลาเราปิดประตูนะคะ ไฟก็จะค่อยๆหรี่แล้วก็ดับลงค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พับเองจากด้านในก็ได้ หรือว่าถ้าเวลาลูกค้า ล็อกรถจากกุญแจรีโมทหรือว่าล็อกจากมือจับประตูนะคะ กระจกมองข้างก็พับเก็บให้ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายอเนกประสงค์ปรับพับเบาะได้นะคะสำหรับคันนี้ Honda CRV รุ่น Turbo E 2 Wheel นะคะเป็นขับเคลื่อน2ล้อค่ะ คันนี้เป็น5ที่นั่งนะคะ เป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถทักหาเมย์ได้นะคะสนใจซื้อรถ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นทักหาเมย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะซื้อรถกับเมย์ปลอดภัยมั่นใจได้ 100% นะคะเมย์เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่บริษัทโคราชฮอนด้าออโต้โมบิลจำกัดนะคะสามารถตรวจสอบได้ค่ะเป็นที่ปรึกษาการขายที่นี่มา10 ปีเต็มแล้วนะคะการันตีด้วยยอดขาย500 กว่าคันนะคะที่เพิ่งได้รับรางวัลมา ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อซื้อรถกับเมย์ได้ค่ะเมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่มีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะคิดค่าจัดส่งกิโลเมตรละ5 บาทเท่านั้น เป็นรถสไลด์นะคะถ้าท่านใดไม่สะดวกมารับรถก็ใช้บริการจัดส่งได้ค่ะกรณีจัดส่งนะคะลูกค้าต้องชำระค่าใช้จ่ายก่อนส่งมอบอย่างน้อย1วันเพื่อให้การเงินออกใบเสร็จให้นะคะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสะดวกมารับรถที่โชว์รูมก็มาได้นะคะโคราชฮอนด้าอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ตรงข้ามตลาดเซฟวันมาง่ายค่ะที่จอดรถสะดวกสบายหรือถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาเมย์ได้นะคะที่เบอร์ 062-915-5647 ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะถูกใจยังไงเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ หรือถ้าอยากซื้อรถยนต์ Honda นึกถึงเซลเมย์โคราช Honda นะคะยินดีให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจค่ะวันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ